สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ Pichade Muscle Trainer นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ Focus นะครับ การ Focus เนี่ยที่หลายๆคน Focus ไม่ได้เนี่ยมันจะมีปัจจัยอยู่ด้วยกันอยู่สี่อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของน้ำหนักของการยกนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะมากเกินไปนะครับทำให้เราเกิดการเหวี่ยงเกิดการโยกนะครับทำให้กล้ามเนื้อที่ เราต้องการที่จะได้เนี่ย มันไม่ได้เต็มๆนะครับ มันมีกล้ามเนื้ออื่นเข้ามาช่วยนะครับ ปัจจัยที่สองก็คือ อ ความเร็วในการยกนะครับ อาจจะยกเร็วเกินไปนะครับทำให้ท่าเพี้ยนทำให้ท่าผิดนะครับทำให้กล้ามเนื้อที่ต้องการเนี่ยไม่โดนเต็มๆนะครับ ต่อไป ปัจจัยที่สามก็คือในเรื่องของท่าฝึกนะครับ ท่าฝึกไม่เป๊ะนะครับ ท่าฝึกโกงท่าฝึกนะครับ ท่าฝึกไม่ถูกองศาไม่ถูกจับผิดจับถูกนะครับทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้การ Focus เกิดการผิดพลาดได้ทั้งหมดนะครับ สิ่งสุดท้ายก็คือ เรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ บางคนเนี่ยยกโดยที่ไม่รู้ว่าท่านี้เนี่ยได้กล้ามเนื้อมัดไหน นะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ย Focus ไม่ถูกนะครับ ว่าต้องการว่าท่านี้มันได้กล้ามเนื้อมัดไหน แล้วคุณต้องการกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ คุณก็จะ Focus ไม่ถูกอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นท่า upright row นะครับที่ฝึกไหล่ นะครับบางคน Focus ไม่ถูกนะครับ ก็จะไปโดนส่วนบ่าบ้างไม่โดนไหล่นะครับ จริงๆเป้าหมายของท่านี้เนี่ยคือไหล่ นะครับ แต่พอเรา Focus ไม่ถูกเนี่ยก็จะไปโดนบ่าบ้างเจ็บข้อมือบ้างละอะไรบ้างละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกมาข้อแรกก็คือน้ำหนักในการยกสองความเร็วในการยกสามท่าสี่กล้ามเนื้อนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเราต้องรู้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะฝึกเวทนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าท่าที่เราจะเล่นเนี่ยได้กล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูการสาธิตกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างท่า upright row นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ฝึก ไหล่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ไหล่ด้านหลังนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยว่ากล้ามเนื้อที่เราที่มันจะได้เนี่ยคือกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ บางทีบางคนเนี่ยไปตึงในส่วนของบ่าซะมากกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็นที่จะเป็นไหล่นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้แล้วเวลาเราฝึกเนี่ยเราก็จะ Focus แค่ไหล่นะครับ ถึงแม้ว่าบ่ามันจะมีอาการตึงอาการปวดก็อย่าไปสนใจมันนะครับ สิ่งที่เราสนใจคือบ่าอย่างเดียวนะครับ สมาธินี่สำคัญนะครับกับเรื่องการ Focus นะครับ ทีนี้ ไอ้ผมบอกปัจจัยปัจจัยแรกก็คือน้ำหนักนะครับ ซึ่งเวลาผมที่จะฝึก Focus เนี่ยผมจะ ลดน้ำหนักลงประมาณห้ากิโลนะครับ จากน้ำหนักที่ที่เล่นได้สูงสุดนะครับ ผมจะลดลงห้ากิโลแล้วก็ในการ Focus อย่างที่สองที่ผมบอกว่าความเร็วในการยกนะครับ เวลา Focus ผมจะยกช้าขึ้นช้าลงช้านะครับ โดยเฉพาะเวลาลงจังหวะลงนะครับ ผมจะออกแรงต้าน ประมาณสามวินะครับ กว่าจะลงถึงจังหวะสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่สี่ ปัจจัยที่สามนะครับ ก็คือท่านะครับ ผมจะไม่ใช้การเหวี่ยงไม่ใช้การโยกนะครับท่าผมจะ เรียกว่าเป๊ะนะครับ ต้องเป๊ะนะครับ แล้วก็การจับนะครับ ท่านี้การจับมีความสำคัญนะครับเวลาฝึกไหล่ไว้จับกว้างนะครับ จับจับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ
Skills and
ทีนี้กล้ามเนื้อ ปัจจัยที่สี่กล้ามเนื้อนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมรู้แล้วว่าท่านี้ได้กล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ ผมก็จะ Focus อันนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ
colored, and you can see big like space shoes. I think it's really bright and colourful and lovely. But yeah, I really hope that everyone enjoys it. I love the song, I love performing it, and I think this video is gonna be really cool.
โอเคครับ นี่คือการสาธิตนะครับ สังเกตดูนะครับ จังหวะ peak contraction นะครับ คือจังหวะที่กล้ามเนื้อมีการเกร็งตัวสูงสุดนะครับ ถ้าเป็นท่านี้จังหวะ peak contraction ก็คือจังหวะนี้ จังหวะที่ยกสุดนะครับ ผมจะหยุดค้างไว้ประมาณสองวินะครับ แล้วค่อยๆปล่อยลงนะครับ หยุดค้างไว้ประมาณสองวิเพื่อให้เราจับความรู้สึกของไหล่นะครับ แล้วก็ Focus ไหล่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ เทคนิคง่ายๆ แล้วก็อย่าลืมกับสี่ปัจจัยนี้นะครับ เราวันนี้ก็สวัสดีครับ